เมนูนี้นี่กินขำๆ ถ้าเฮ็ดกินขำๆ เฮ็ดเป็นกับแกล้ม มีเครื่องดื่มเย็นๆ ผมว่าแต่ว่าคือ ปับปุ๊บปับ มาพร้อมเสียง โอ้ย มาพร้อมเสียงยายล่ามงัวหลังเฮือน <laughs> โอ้ แซบเสย official กลับมาแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้ บ่ได้พบบ่ได้พ้อกันอาทิตย์นึง เกือบอาทิตย์นึงพู้นแล้วเนาะ บ่ได้ลงคลิปยาว 2 มื้อ ต้องขออภัยครับ พอดีร่างกายบ่ค่อยพร้อมครับ ท้องไส้อยากปั่นอยากป่วน <laughs> ท้องลงครับ โอ้ย จักว่าจักติดแม่นหยังมาละ เอ้า โอเคครับ Ep นี้กลับมาอยู่กับแซบเสย official คือเก่าครับ ก็ช่วงนี้เลยทำแดกเองครับ สไตล์ป๋าแจ๊ค มื้อนี้เฮาได้เต้าหู้ชีส พอดีไปเห็นมากำลังเป็นกระแสเลย เดี๋ยวสิมาลองเฮ็ดกินขำๆ เฮ็ดกินขำๆ ก่อนครับ มื้อนี้เฮาสิมาผัดกะเพราเต้าหู้ชีส ของกินเล่น กินขำๆ เริ่มกันเมนูนี้ครับ เอาเป็นว่าก่อนเริ่มลงมือก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสย official นำนะครับ เพราะว่าบ่ได้เหี่ยไปไสครับ แค่ร่างกายบ่พร้อมครับ แล้วก็เวลางานบีบ <laughs> ลงมือครับท่านผู้ชม ลงมือ เมนูนี้เฮาเฮ็ดง่ายๆ กินกันขำๆ ครับ ลองซิมเบิ่งสิแซ่บคือเขาเฮ็ดอยู่บ่ ไป เต้าหู้ชีสครับ เดี๋ยวเฮาสิทอดซะก่อนจักหน้อยครับ เพราะว่าอยากให้ผิวนอกมันแน่น มันเด้งแน่ครับ เพราะว่าถ้าสิเอาลงผัดเลย ย้านมันฉ่ำโพด เดี๋ยวเฮาสิทอดรวนก่อนสักแป๊บนึงครับพี่น้อง ทอดให้ผิวมันตึงๆ ฉ่ำๆ เนี่ย กระทะกันยังฮ้าง สมฮ้างคือเก่า เพิ่งฮู้ว่ามันแพงนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ เห็นในร้านหมูกระทะเขาเอามาขาย ยามไปกินบุฟเฟ่ต์ ผมบ่ค่อยสนใจเลย ผัดไปซื้อเอง ป๊าด ถุงเนี่ยฮะ 100 กว่าบาท เอา เดี๋ยวขอทอดแป๊บนึงครับ โอ้ย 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 กระทะกะเงี่ยง หลังจากเฮาทอดสักหน่อยครับ ได้ที่และเด้งๆ แล้วเฮาก็พักไว้ก่อนครับ เฮามาผัดเครื่องกันบาดนี้ ลุยท่านผู้ชม เมนูทำกินขำๆ ทำเล่นๆ นะครับ อันนี้ ได้ที่แล้วใส่ลงไป กระทะกะเงี่ยง หาทุนซื้อกระทะใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้ย ตอนปรุงบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งปานใดเด้อ ย้านมันไหม้ แต่ขอเวลาจัดจานแป๊บนึงก่อนท่านผู้ชม มาซิมนำกันครับ ของกินเล่นแซ่บอยู่บ่ มาครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับ มาเฮามาซิม มื้อนี้เป็นเมนูกินเล่นครับ เต้าหู้ชีสผัดกะเพรา เห็นกำลังเป็นกระแสเลย มาซิมกันครับ พุ้นนะ โอ้ย มือจนสั่น บ่ได้พ้อกับพี่น้องหลายคลิปนะครับ ป๊าด พุ้นนะครับ ชีสข้างใน <laughs> อ่อนแควขนาดท่านผู้ชมเอ้ย ก่อนเริ่มลงมือกินนำกัน ฝากอีกจักรอบนะครับ กดติดตามกันหลายๆ นะครับ อื้อหือ เค็ม เผ็ด หวาน มัน เค็ม คัก ลุย เป็นลูกเลย ระวังฮ้อนนะครับ เมนูนี้นี่กินขำๆ ถ้าเฮ็ดกินขำๆ เฮ็ดเป็นกับแกล้ม มีเครื่องดื่มเย็นๆ ผมว่าเจ้าก็คือ บ่ได้ลงคลิปครับท่านผู้ชมเลย เขามาส่งของครับ นะ ชีสข้างใน แมงวันก็หลายครับ ช่วงนี้ฝูงบินต่ำหลาย ยามมะม่วง เฮ็ดกินเล่นๆ คืออยู่แล้ว นะครับ ชีส ผมยังนั่งอยู่หม่องนี้แม่นบ่ครับ <laughs> อ่อนแข้ว ไผล่ะ <laughs> อ๋อ เพิ่นมาถามหายาย เพิ่นมาส่งของ ชีสทะลัก ทำมากินนำกันเก่าครับท่านผู้ชม ขอเป็น EP สั้นๆ นะครับ มื้อเฮ็ดกินขำๆ ประเดิมการกลับมา ขนาดนั้นกับช่วงนี้ท้องไส้ยังบ่อยากดีปานใด ครับ อ่อนแข้ว ชีสเยิ้มๆ เฮาทอดก่อน มันก็เลยยังมีความเด้ง เพิ่งฮู้ว่ามันแพง นะครับ เด้งๆ เลย กินเล่นๆ ขำๆ แต่ถ้าได้เครื่องดื่มเย็นๆ แล้วมานำเนี่ย โอ้โห ถึง บ่ยาวนะครับคลิปนี้ เอาแบบกินพอเป็นไม่ดี กินหลายลูกก็อิ่มอยู่แล้วนี่ <laughs> อ่อนแข้ว เผ็ด หวาน เค็ม <laughs> ถึง <laughs> ขอลูกสุดท้าย ขอลูกสุดท้าย ท่านผู้ชม ขอลูกสุดท้าย เดี๋ยวให้แม่บ้านเพิ่นได้ชิมนำ ผัดกะเพรา กะเพราลูกชิ้น เอ้ย ไม่ใช่ กะเพราเต้าหู้ชีสครับ บ่แม่นลูกชิ้นนะ เต้าหู้ชีส มันก็มีความเผ็ดจัดจ้านหวานมันนวลครับ ตามฉบับของเต้าหู้ชีส แต่ที่แน่ๆ คืออ่อนแข้วขนาดเลย <laughs> อ่ะ ก่อนจากกันไปครับพี่น้อง ต้องกราบขอประทานขออภัยขอโทษหลายๆ ครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาบ่ได้ลงคลิปเลย เฮาบ่ได้ลงคลิปยาวมาสองคลิป แล้วก็คลิปสั้นก็ได้ลงแน่บ่ได้ลงแน่ครับ พอดีร่างกายบ่ค่อยพร้อมครับ เป็นกับท้อง ท้องไส้บ่ค่อยดี จูดๆ <laughs> จูดๆ ครับ ก็เลยเพลียๆ แน่ แล้วก็คิวงานแน่ อัดแน่นครับ ป๋าแจ๊คก็เลยบ่ค่อยมีเวลาครับ แล้วก็ร่างกายบ่พร้อมปานใดครับ แต่ว่าเอาคลิปนี้เฮากลับมาหากันแล้วครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แซบเสย Official นำ แล้วก็ป๋าแจ๊คแซบเสยครับ มื้อนี้นี่คาดว่าสิได้พักอยู่บ้านนี่แหละ ยังบ่ไปไสครับ ส่วน EP หน้านี่สิหาหยังมาเฮ็ดสู่กินเป็นกิจลักษณะที่ดีกว่านี้ครับ แล้วก็สิพาไปเฮ็ดกิจกรรมหยังกับทีมงานเมจม กดติดตามกันไว้แล้วก็บ่พลาดแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณหลายๆ นะครับ กลับมาพบพ้อกัน EP หน้าครับพี่น้องครับ ลองเฮ็ดกินเล่นๆ เบิ่งแซ่บคือกันครับ สำหรับ EP นี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย